ชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันย้อนดูสีหน้าไฮโซพกฉลองวันเกิดอั้ม เป็นเรื่องราวที่ทำสะเทือนทั้งวงการบันเทิงไปเลยค่ะ จากกรณีการเลิกราของคู่รัก อั้ม พัชราภาและไฮโซพก ซึ่งมีนางเอกหลายคนนั้นโดนโยงว่าเป็นมือที่3 จนล่าสุดทางด้านไฮโซพกนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมว่า ผมเห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจจึงตัดสินใจเสริมเรื่องราวให้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมเห็นหลายบุคคลได้โดนโยงเข้ามาก็เห็นควรที่จะต้องออกมาอธิบายนิดหนึ่งในเรื่องที่คิดว่าควรเป็นเรื่องส่วนตัว ผมรู้สึกไม่ดีที่ต้องทำให้ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย ต้องมาเดือดร้อนเพราะเรื่องของผม ตั้งแต่คบกันมาผมไม่เคยมีแม้แต่คิดว่าจะมีหรืออยากมีมือที่3ด้วยความที่คุณอั้มเป็นผู้หญิงที่ผมรัก ให้เกียรติมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้เราได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่ง หลังวันเกิดนิดหนึ่ง ด้วยเหตุผลของคนสองคนเกือบ5 ปีที่ผ่านมา คุณอั้มเป็นคนที่ดีและดีกับผมและครอบครัวมาตลอด เรามีทั้งเวลาทุกข์และเวลาที่สุขและพยายามมาด้วยกันมาก จนถึงวันนี้ผมยังให้เกียรติคุณอั้มเสมอ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอด ซึ่งล่าสุดใน TikTok ได้มีชาวเน็ตเนี่ยนำคลิปวันเกิดของอั้มนั้นไปโพสต์ลงในช่วงที่เป่าเค้กเสร็จ ทุกๆคนในงานดูสนุกสนานและได้เห็นซีนหวานๆของอั้มพก แต่ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้แบบนี้ พอนิ่งมาก คุณพกดูเหมือนอึดอัดนะคะ มีความในใจอะ แววตาคุณพกไม่ค่อยมีประกายมานานแล้วนะ สายตาชัดมาก คลิปนี้ตอบได้ทุกอย่าง แววตาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เอาเป็นว่าเรื่องของความรักให้เป็นหน้าที่ของคนสองคนยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ